ข่าวดีมหาชัยมีลัคกี้สุกี้เป็นของตัวเองแล้ว ชวนมาอร่อยกับบุฟเฟ่สุกี้และเมนูอีกมากมาย ที่ลัคกี้สุกี้สาขาน้องใหม่เปิดให้บริการแล้ววันนี้ที่เซ็นทรัลมหาชัย เอาใจคนชอบกินดึกเพราะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงตีสองตัวร้านก็หาไม่ยากเข้าประตูตรงโซนอิทะเลไปก็เจอเลย ส่วนภายในก็กว้างขวางที่นั่งเยอะ ราคาต่อหัวเพียง สองร้อยเจ็ดสิบหก เนตสแกนสั่งอาหารได้แบบสะดวกสบาย ระหว่างรออาหารก็ห้ามพลาดกับบาร์ของทอด ซึ่งตอนนี้เขามีเมนูใหม่กุ้ยช่าย fries แบบไม่อั้นพร้อมเมนูพิเศษลัคกี้วิงแซบที่เสิร์ฟมาแบบน่องอวบๆชิ้นเต็มคำหรือจะเฟรนช์ฟรายไส้กรอกทอดไก่คาราเกะที่นี่ก็มี ในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เขายังมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่ม อย่างฝรั่งแช่บ๊วยเกล็ดหิมะแก้วนี้ก็คือฟินมาก อุ้ยนั่นน้องเฮงๆเอาเมนูที่สั่งมาเสิร์ฟแล้ว แอบกระซิบว่าช่วงนี้ยังมีน้ำซุปพิเศษอย่างซุปต้มยำน้ำข้น เลือกกินได้แบบจุใจเพราะลัคกี้สุกี้เขามีเมนูมากกว่า แปดสิบแปด รายการซ้ำยังมีโปรพิเศษสั่งเนื้อออสเตรเลียกินฟรีแบบไม่อั้นรสสัมผัสคือนุ่มละลายจะทานกับน้ำจิ้มลัคกี้ฟางตุ้งหรือลัคกี้ไหหลำก็อร่อยจะเก็บทรงไม่อยู่ ยิ่งถ้าเอามา dip เพิ่มกับชีสยืดๆนะ ขออนุญาตให้การลดน้ำหนักใดๆเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ เหล่าหมูสไลด์ก็กินเพลินเพลินรู้เลยว่าเป็นวัตถุดิบชั้นดี และสำหรับคนรักกุ้งแก้วเพียงเพิ่มราคาหัวละ สิบเก้า บาท ก็สามารถอร่อยกับกุ้งแก้วได้แบบไม่อั้นซ้ำยังไม่ต้องปอกเปลือกเอง ทานกับน้ำจิ้มลักกี้ซีฟู้ดยิ่งอยากจะทุ่มโต๊ะเพราะว่ามันอร่อยเกินห้ามใจ ตบท้ายด้วยเมนูของหวานเพียงเมนูละ ยี่สิบเก้า บาท ทั้งลักกี้หมั่นโถ dip กับสังขยาใบเตย ไอศครีมสารพัดรสสลัดลอยแก้ว ลูกตาลนมสด เป็นการปิดมื้อที่ประทับใจ ย้ำกันอีกครั้งว่ามหาชัยมีลักกี้สุกี้แล้ว แล้วชวน the gang มาทานสุกี้โชคดีกันเยอะๆนะ